ธิดาและราตรีมีกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคนละใบ โดยกล่องของราตรีมีความกว้างความยาวและความสูง เป็น2เท่าของความกว้างความยาว และความสูงของกล่องของธิดาตามลำดับ ถ้ากล่องของธิดามีปริมาตรเป็น 12 ลูกบาศก์หน่วย กล่องของราตรีจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วย ตัวเลือกที่ 1 24 ตัวเลือกที่ 2 48 ตัวเลือกที่ 3 72 ตัวเลือกที่ 4 96 ข้อสอบคณิตศาสตร์ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2564 มีวิธีคิดดังนี้ สิ่งที่ต้องหาคำตอบคืออะไร กล่องของราตรีจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วย สูตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูง วิธีคิด การแทนค่าด้วยจำนวนตัวเลข จากที่โจทย์กำหนด ถ้ากล่องของธิดามีปริมาตรเป็น 12 ลูกบาศก์หน่วย สมมุติให้ ตัวเลขของกว้างคูณยาวคูณสูง ที่คูณกันได้ปริมาตร 12 ลูกบาศก์หน่วย เลือกตัวเลขของกว้างคูณยาวคูณสูง ที่มีปริมาตร 12 ลูกบาศก์หน่วยมา1ชุด กล่องของธิดาจะมีความกว้าง 1 หน่วย มีความยาว 6 หน่วย และมีความสูง 2 หน่วย โดยกล่องของราตรีมีความกว้างความยาวและความสูง เป็น2เท่าของความกว้างความยาว และความสูงของกล่องของธิดา กล่องของราตรีก็จะมีความกว้าง 2 หน่วย มีความยาว 12 หน่วย และมีความสูง 4 หน่วย กล่องของราตรีจะมีปริมาตร2คูณ12คูณ4เท่ากับ 96 ลูกบาศก์หน่วย คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 4 96